สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับเครื่อง All in One POS นะครับระบบ Android นะครับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเรียกว่ายี่ห้อ iMin นะครับรุ่น D2-402 นะครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ย ตัวความสามารถแล้วก็คุณสมบัติมีอะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มกันที่หน้าจอก่อนเลยนะครับคือตัวนี้หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีน นะครับแสดงสีสันสดใส นะครับผมโดยตัวหน้าจอเนี่ยนะครับสามารถปรับหมุนได้อยู่ที่ประมาณ105องศานะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับผม ทีนี้มาดูกันก็ตอนนี้ผมกำลังต่อกับพวกอุปกรณ์ในระบบพวกอุปกรณ์ POS นะครับมีต่อกับเครื่องปริ้นอยู่มีต่อกับลิ้นชักเก็บเงินอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมก่อนจะสาธิตเพิ่มเนี่ยผมรีวิวให้ดูก่อนละกันว่าตัวนี้เวลาใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมสาธิตกับโปรแกรมขายหน้าร้าน POSPOS นะครับเมื่อกี้ผมมี add สินค้าไปบางอย่างนะครับ กด จ่ายเงินนะครับ ก็ ตามปกตินะครับลิ้นชักเด้งเครื่องพิมพ์ใบเสร็จออกนะครับผม ทีนี้มาดูกันที่ความสามารถบ้างนะครับคือตัวนี้จริงๆมันก็เหมือนกับ ตัวคอมหรือว่าแท็บเล็ตนะครับโดยที่เจ้าตัวนี้ก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ตามปกตินะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับสามารถที่จะต่อบลูทูธก็ได้เชื่อมต่อระบบบลูทูธได้นะครับแล้วก็ ต่อเน็ตแบบสายแลนก็ได้นะครับมาดูกันที่พอร์ตด้านล่างนะครับโดยพอร์ตก็จะมีประมาณนี้นะครับพอร์ตแลนพอร์ต USB นะครับพอร์ตลิ้นชักเก็บเงินนะครับมีครบหมดนะครับผมใส่หูฟังได้นะครับฟังเพลงได้นะครับผมโดยพอร์ต USB ตรงนี้มีให้ทั้งหมด4พอร์ตนะครับสามารถต่อกับอุปกรณ์ภายนอกที่เป็นสาย USB ได้ทั้งหมด4อุปกรณ์นะครับผมก็ตัววัสดุก็ทำจากวัสดุอย่างดีนะครับผมน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเนื่องด้วยว่าตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับเป็นรุ่นเล็กเป็นเครื่อง POS Android ขนาดเล็กนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเหมาะสำหรับร้านค้าขนาดเล็กนะครับที่อยากได้เครื่อง POS ไปใช้คิดเงินในราคาที่ไม่แพงมากนะครับผมแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับตัวนี้นะครับเครื่อง All in One POS ระบบ Android นะครับตอนนี้ใช้งานกับแอปขายหน้าร้าน POSPOS นะครับยี่ห้อ iMin รุ่น D2-402 นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดดูคลิปรีวิวนี้แล้วสนใจอยากสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ทางทีมงาน POSPOS ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าทางโทรศัพท์นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปคิดเงินให้ดูกันอีกสักทีนะครับ ตึ๊ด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  ตรงนี้นะครับชุดเล็กเป็นตัวเล็กขนาดเล็กนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปการรีวิวนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ